มาดูความเคลื่อนไหวในฟุตบอลไทยกันบ้างนะคะ เรื่องของทีมชาติไทยนะคะ ที่เดี๋ยวเราก็จะต้องเตรียมตัวไปเจอนะคะกับเกาหลีใต้นะคะ ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นะคะ คือเราไปเยือนก่อนนะคะ ไปเจอเกาหลีใต้วันที่ 21 มีนาคม แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นที่บ้านเราในวันที่ 26 มีนาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของความพร้อมเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของการเก็บตัวเนี่ยเขาเก็บตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวจะมีการเก็บตัวเพิ่มเติมจากนักฟุตบอลคนอื่นๆที่เล่นในลีกต่างชาติด้วย แต่มันมีประเด็นเรื่องของโลกโซเชียลที่เขามีดราม่ากันเข้ามาก่อนหน้านี้นะคะว่า เอ๊ะทำไมนะโค้ชอิชิอิถึงไม่เลือกเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญามาลงฟัดกับเกาหลีใต้ทั้ง 2 เกมนี้นะคะ ซึ่งมันก็กลายเป็นข่าวที่หลายๆคนก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็มองเห็นแล้วแหละว่า ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าบุ๊กเขาปฏิเสธไม่ยอมลงเล่นนะคะ หลายๆคนก็บอกไม่ต้องติดก็ไม่เป็นไร แต่ในส่วนของคนที่มองเรื่องของความสามารถเรื่องของศักยภาพของเจ้าบุ๊กก็เชียร์เหมือนกันว่าอยากเห็นบุ๊กมาเฉิดฉายมาช่วยในช้างศึกของบ้านเรานะคะ ซึ่งทางด้านของโค้ชเฮดโค้ชวัย 57 ปีนะคะล่ามจ๋ายเฉลิมชัยชินเชิดพงศ์ค่ะ ก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะคะ บอกว่า อันดับแรกเนี่ยที่เจ้าบุ๊กไม่ได้ไปร่วมกับทีมที่เราไปในเอเชียนคัพเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นหรือว่าการทำงานหรือว่าแท็กติกต่างๆในการเล่นเนี่ยบุ๊กก็จะไม่มีส่วนร่วมกับเราในเอเชียนคัพเลย ซึ่งเขาก็กล่าวปิดท้ายอีกเขาบอกว่าการเลือกตัวผู้เล่นในครั้งนี้เขาจะมองคนที่เคยร่วมงานกันมาในเอเชียนคัพมาเป็นตัวเลือกอันดับแรกก่อน
อืม
คือเวลาเหมือนเอารายชื่อนักเตะมากางอะค่ะก็จะเลือกจากคนที่ไปร่วมในศึกเอเชียนคัพก่อน และรวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยก็คือว่าเจ้าบุ๊กอะพออยู่ในเจลีกก็แทบจะไม่ได้ลงเล่นเกมที่เจลีกเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการที่ทำให้โค้ชอิชิอิก็อาจจะยัง ไม่อยากจะเลือกเข้ามา เพราะว่ายังไม่ได้เห็นฟอร์มเลยอะตั้งแต่ต้นปีอะ
อือหือ
คือจริงๆแล้วการไม่เลือกเอกนิษฐ์มาร่วมทัพในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
ค่ะ
เพราะว่าเอกนิษฐ์เองเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้ลงแข่งเลยให้กับต้นสังกัดนะฮะมันก็
ครับ
ค่ะ
เป็นไปตามคาดแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวที่เขาไปเกาะติดสถานการณ์เขาก็ ต้องถาม
อืม
นะครับต้องถามว่าเพราะเหตุใดนะครับซึ่งอิชิก็เคลียร์ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละ
อืม ใช่ ใช่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่านับดูว่าเราเห็นหน้าค่าตาเจ้าบุ๊กที่อยู่ในเจลีกเนี่ยได้ลงเล่นเมื่อไหร่ครั้งสุดท้ายเนี่ยนู่นเลยนะคะ ย้อนกลับไปในศึกฟุตบอล AFC Champions League นะคะ รอบแบ่งกลุ่ม 6 ธันวาคมปีที่แล้วที่ออกไปเยือนแล้วแพ้ฮานอย FC จากเวียดนามไป 1-2 นะคะ อันนั้นอะ ลงเป็นตัวจริง 60 นาที แล้วหลังจากนั้นตั้งแต่เริ่มเจลีกมาฤดูกาลนี้ 3 นัดไปแล้วก็ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็เอาใจช่วยให้เจ้าตัวได้ลงนะ
อืม
ครับจริงๆแล้วการที่บุ๊กไม่มีชื่อมาติดทีมชาติในครั้งนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพื่อให้เขาเนี่ยได้โฟกัสกับการแย่งตำแหน่งในสโมสรอย่างเต็มที่เลยนะ
อืม ใช่
ครับ
อืม
ครับไม่ต้อง มา ติดทีมชาติไทยนะครับเพื่อ
ค่ะ
ให้เป็นการ แย่งโฟกัสนะฮะคือโฟกัสกับสโมสรไปเลยอย่างเต็มที่
คือ
อ่าฮะ
นะฮะ
ไม่ต้องมาแบ่งใจไม่ต้องมากักกักกันแล้วอ่ะก็จะ
เออ
อ่ะ
ได้รู้เลยว่าเส้นทางของเรานับจากเนี้ยต้องมุ่งไปที่จุดไหนใหญ่สุด
ใช่นะครับคือถ้าหากว่าได้ลงให้อุรุวะเยอะๆเมื่อไหร่นั่นแหละนะอิชิเองอาจจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของความพร้อมนะคะในการเตรียมสนามกันบ้างนะคะซึ่งล่าสุดค่ะมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะคะนายกสมาคมฟุตบอลก็เดินทางมาลุยเองเลยนะเนี่ยค่ะมาตรวจเช็คความพร้อมแล้วก็สภาพสนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนที่ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะคะ
ครับ
26 มีนาคมนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งต้องบอกก่อนว่าตั๋วเข้าชมเนี่ยตอนนี้ขายหมดแล้วนะคะทุกโซนเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งมาดามแป้งเองก็ต้องมาดูเรื่องของความพร้อมในสนามว่าหญ้าเป็นยังไงนะคะ
อืม
เรื่องของห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอัฒจันทร์นะคะก็ดูสภาพสนามเนี่ยมีการปูหญ้าใหม่ทั้งหมดนะอัฒจันทร์โซนที่นั่งก็เคลียร์ให้เรียบร้อยรวมไปถึงเรื่องของห้องรับรองอะไรต่างๆอำนวยความสะดวกเต็มที่นะคะ
ครับ
ซึ่งมาดามแป้งเองก็บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสมาคมเป็นอย่างดีคือทำให้สภาพสนามเนี่ยมันพร้อมที่สุดสำหรับการลงเล่นรวมถึงในส่วนอื่นๆที่มาดามแป้งเดินทางมาดูด้วยตัวเองทั้งโซนที่นั่งของแฟนบอลห้องรับรองต่างๆเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะ
อือหือ
ที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าเวลาชาวต่างชาติเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเชียร์ถึงที่เราแฟนบอลเกาหลีใต้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงคนที่ดูถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะได้เห็นว่าไทยมีความพร้อมแล้วก็สนามก็อำนวยความสะดวกเต็มที่ 100% นะคะ
ใช่แล้วนะครับเนี่ยสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการจัดคอนเสิร์ตกันอย่างต่อเนื่องเลยมีจัดอีเวนต์กันเพียบเลยนะฮะแฟนๆก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าสภาพสนามเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ใช่
ใช
มันจะเละข่นาดไหนแล้วก็ได้มีการรอกเอาหญ้าชุดเก่าเนี่ยเอาออกไปนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ปูชุดใหม่แล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีลงน้ำลงปุ๋ยลงน้ำลงปุ๋ยดูแลทุกวี่ทุกวันสนามเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเนียนกริบเลยทีเดียวนะครับเรียก่ว่ากว่าที่จะถึงในวันที่
ใช
26 มีนาคมนะตอนนี้วันที่อะไรวันที่ 15 ใช่ไหม
ใช่ก็
ค่ะ
นะ
ก่อน 11-12 วันนะครับมาดามแป้งก็ไปตรวจสอบแล้วนะฮะปรากฏ
โอ้โหสบาย
ใช่
ว่าเท่าที่เราดูเนี่ยนะสภาพสนามหญ้าตรงเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคุณภาพเลยล่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็เปลี่ยนใหม่หมดไงเพราะก่อนหน้านี้พอมันเป็นแบบเหมือนมาเล่นคอนเสิร์ตมี2คอนเสิร์ตใช่ไหมมีโค
เออ
ฮะ
เพลกับเอ็ดชีแรนก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเอ้ยเราใส่ใจนะแล้วมันเป็นหน้าเป็น
อ่า
อืม
ตาของประเทศนะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่แฟนบอลชาวไทยใช่ไหมที่มาเชียร์
ใช่ อืม
นะคะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวันที่ 26 แต่ก่อนหน้านั้นคือเราต้องไปเยือนที่เกาหลีใต้ก่อนที่จะเตะกันเนี่ยนะคะนัดแรกเลยเนี่ยนะคะซึ่งความเคลื่อนไหวเราก็ต้องมาดูความพร้อมของทีมชาติไทยค่ะเพราะว่าเขามีการเก็บตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้วันพฤหัสบดีล็อตแรกนะคะสำหรับนักเตะ
ครับ
15 คน ก็มารายงานตัวเรียบร้อยที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ก่อนที่มีกำหนดฝึกซ้อมทันทีเลยนะคะ คือมาเก็บตัวปุ๊บมารายงานตัว แล้วช่วงเย็นซ้อมเลยที่
อืม
อ่า
สนามฝึกซ้อม
ว่างั้น
BGTC 3 นะคะ ซึ่งเขาจะมีเวลาฝึกซ้อมที่ไทยเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 4 วัน
อ่า
นะ ก็คือมาวันที่ 14 ใช่ไหมคะ ซ้อมช่วงเย็นนี่ แล้วก็อยู่กัน 4 วัน ก่อนที่จะเดินทางไปยังเกาหลีใต้ในวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมนี้ตามลำดับค่ะ ซึ่งผู้เล่นที่มารายงานตัวก็นำทัพโดยพี่เจค่ะ ชนาธิปสงกสินนะคะ พี่ตังสารัตอยู่เย็นนะคะ เจริญศักดิ์วงกร ประเมศอาจวิไลนะคะ โอ้โห คนนี้ก็ตัวเก่งเลย แล้วก็วีรเทพป้อมพันธ์ กฤษดากาแมน ปกเกล้าอนันต์บดินทร์ผาลารวมไปถึงบุญเกียรติวงศาแจ่ม นายด่านจากอุทัยธานี FC นะคะ ที่ก็มีชื่อมาติดทีมชาติไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ขณะที่อีก 4 แข้งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็ติดภารกิจอยู่เดี๋ยวจะตามมาสมทบในภายหลังนะคะ
อืม เมื่อเช้าก็มาแล้วนะฮะเห็นในคลิปในหลายๆเพจนะ
อ่า
ก็มาช้าวันหนึ่งนิดนึง
เออนะ ใช่นะครับธีราทรก็นำทัพมานะครับ
ค่ะ
ก็ถือกระเป๋าเดินทางมาแล้วนะฮะสำหรับโกอุ้ม
ค่ะนะคะ ขณะที่เหลือก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คน ก็คือนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติที่อย่างที่บอกว่าอ่ะตอนนี้ช่วยคอนซาโดเลซัปโปโรอยู่วันที่ 16 พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มีอยู่เกมหนึ่ง
ใช่
และเดี๋ยวจะเดินทางจากญี่ปุ่นเนี่ยไปเกาหลีใต้เลยในวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม
อ่าใช่
อีก 3 คนทั้งเอเลียสดอลเลาะนะคะที่อยู่บาหลียูไนเต็ดนะคะ แล้วก็อีก 2 แข้งจากยุโรปก็คือนิโคลัสมิเกลสันนะคะแบ็คขวาโอบีโอเดนเซ่ค่ะ สุพนัทเหมือนตานะคะกองหน้าโอเอชลูเวนก็จะเดินทางไปที่เกาหลีใต้ในวันอังคาร ก็จะทยอยเดินทางกันไป
อืม
เท่ากับว่า
อือหือ
วันอังคารที่ 19 มีนาคม ครบทีมแล้วนะ
ใช่นะครับ
ฮะ
นะคะ ก็จะมีเวลาในการฝึกซ้อมนะคะ 19 มีนาคม 19 20 และ 21
ก็เตะเลย
เตะเลย
ใช่นะครับ
นั่นน่ะสินะครับอากาศที่เกาหลีตอนนี้น่าจะเย็นเจี๊ยบ
เนาะเย็นอยู่
อืม
เย็นอยู่เหมือนกันแหละ
ครับ ก็ต้องเล่นให้ได้นะครับเพราะว่าเกาหลีใต้เขามาเยือนเราเขาก็เจออากาศร้อนเหมือนกัน
อืม เขาก็เจอตอนนั่นน่ะสิ่
ใช
ใช่
นะฮะบ้าน
ใช่
นะฮะ
ใครบ้านมันอ่ะนะสภาพอากาศ
หูยแล้วพี่ดูสนาม
อืม 66,000 กว่าที่นั่งนะครับก็เต็มแล้วนะล่าสุดเนี่ยมีรายงานมา
ค่ะ เต็มแล้ว แล้วเขาบอกเลยนะว่าเกาหลีใต้อะพอมันมีกระแสเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้องระบบอุปถัมภ์ที่เขาทะเลาะกันน่ะ
ครับ
ในทีมอ่ะหลายคนเขาก็เหมือนกับจับตาดู แล้วก็วันแรกที่ประกาศขายตั๋วเต็ม
ใช่ <laughs> เต็มเลย
<laughs> เต็มแต่วันแรก
เต็ม ยังไงล่ะ
ครับจริงๆจริงๆมันก็เต็มทุกแมตช์ที่เกาหลีใต้เล่นในบ้าน
นะขายหมด ใช
นะครับโอ้โหแล้วก็สนามของเขาเนี่ยมันไม่มีลู่วิ่งมาคั่นด้วย
่
ฮะ
ระหว่างอัฒจันทร์แล้วก็ขอบสนาม
นั่น
ดูสิมันใกล้ชิดกันมากเลยอะ
มัน นะเสียงเชียร์มันจะอื้ออึงนะก็น่าเป็นห่วงนักเตะไทยเราเหมือนกัน
ค่ะ
ที่บุกไปเยือนเขาก่อนในครั้งนี้
ใช่ คือนอกจากจะต้องแบกรับแรงกดดันเรื่องของความต่างชั้นในแง่ของศักยภาพ การจัดทีมตัวต่างๆ แล้วยังต้องแบกรับแรงกดดันจากกองเชียร์ด้วย
ใช่นะครับคือเราไปเยือนเกาหลีใต้เนี่ยพูดตรงๆนะฮะ โอกาสที่จะกลับมีแต้มกลับมาในยากมาก
อือหือ
ใช่
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแพ้มาเนี่ยนะขอให้แพ้น้อยๆก็แล้วกัน
นั่นนะสิถาม
นะเพราะว่ามันจะมีผลต่อลูกได้เสีย
ว่ากลัวไหมแต่คนนี้ไม่กลัว นะในลายของเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินนะน้องต่อ
ครับ
ไม่กลัวครับก็มาดิครับ
คือเขาสู้เต็มที่อยู่แล้วล่ะนะ
เออ
ใช
ฮะแม้ว่าเกาหลี่ใต้จะเป็นทีมที่ตอนนี้มีนักเตะระดับโลกแล้วนะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมินอีคังอินเนี่ยนะฮะคืออยู่กับสโมสรชั้นนำของโลกอะ
ถูกต้อง
เราดูฟุตบอลต่างประเทศที่ถ่ายทอดสดมาเนี่ยส่วนหนึ่งมินเขาก็โอ้โหเป็นตัวหลักของสเปอร์อย่างเงี้ย
คือไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรนะไม่ได้แค่ว่าอยู่ในสโมสรชั้นนำนะแต่เป็นกัปตันทีมด้วยอะ
เป็นกัปตันทีม
โอ
อีคังอินก็เล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงได้
้
อือหือ
ดี
ใช
ไลคิมมินแจก็เป็นกองหลังตัวหลักให้กับบาเยิร์นมิวนิกอย่างเงี้ย
่ อืม
นะแต่ว่าชนาธิปเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาสู้เต็มที่แหละใช่ไหม
น่ากลัวน่ากลัว ใช่นะคะ แล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาไปถามแหละว่าเออตอนนี้สู้เต็มที่ก็จริงแล้วร่างกายเป็นยังไงบ้างอะฟิตกลับมาหรือยังนะคะ
อืม
ซึ่งเมสซี่เจก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย คือพร้อมลงเล่นเลยที่จะเจอกับเกาหลีใต้ทั้ง2นัดนะคะ
อืม
คือ แม้ว่าโอกาสอะมันจะริบหรี่นะ มีแค่1%นะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นความหวังอยู่ และสุดท้ายอะมันจะเหลือเท่าไหร่มันก็อยู่ที่ตัวเรา
อือหือ
เราอาจจะบุกไปชนะก็ได้
เออ
หรืออาจจะเสมอ
ใช่
ใครจะไปรู้
ก็ได้นะคะ ไม่มีใครหรือว่าไม่มีอะไรมาบอกอนาคตเราได้นอกจากตัวเราเองว่า
อือหือ
เราอะพร้อมขนาดไหนอืม
อืม ในเอเชียนคัพเนี่ยนะครับเราเคย เสมอกับซาอุดิอาระเบียนะ
ค่ะ
และซาอุดิอาระเบียเนี่ย เข้าไปเจอกับเกาหลีใต้ในรอบ16ทีม
อืม
ก็เสมอกันเหมือนกันก่อนที่เกาหลีใต้เนี่ยจะดูจะโทษชนะ
อืม
ดังนั้นเราก็มีโอกาสเสมอเขาเหมือนกันนะถ้าเทียบกัน
อืม
ฮะ
แบบบัญญัติไตรยางศ์แบบเนี้ย
ใช่
ถูกไหมนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกมไปเยือนเขาผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ยากสุด
เออนะคะ อืม
ก็ขอให้สู้อย่างเต็มที่แล้วกันนะฮะ
ใช่ เออแต่เขาก็บอกนะว่าเออมันก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจมันเป็นโอกาสยากนะจริงๆอย่างตัวอย่างนักเตะบ้านเราอย่างเงี้ยแล้วจะไปเจอกับนักเตะระดับ world class ที่เขาไปอยู่อย่างซนเฮืองมินอะไรอย่างเงี้ยเออจะมาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเมสซี่เจเองก็บอกแหละว่าทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกันหมดแล้วก็ อยากจะเจอแล้วก็จะทำให้เต็มที่อืม
อ่า
นะครับเป็นกำลังใจให้นักเตะไทยเรากันด้วยนะ
นะ ครับ
ตอนนี้ก็ยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมวันนี้เนี่ยได้ซ้อมทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ19 คน
อืม
อือหือ
น่าจะซ้อมเข้มข้นมากกว่าเมื่อวาน
นั่น
ใช่
เนี่ยเป็นโปรแกรมคล้ายๆกับยืดเส้นยืดสายเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเพิ่งผ่านเกมหนักกับสโมสรมาไง
อืม
ใช่แล้ว
ถูกต้อง
จะซ้อมหนักมากก็ไม่ได้วันนี้น่าจะมีโปรแกรมที่ซ้อมเข้มข้นมากขึ้นจากโค้ชอิชิอินะครับ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา